สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเฮามาเก็บบักถั่วดินลกบักถั่วดินจ้ะ พิกัดก็อยู่แปลงอยู่สวนแม่ต้อยเด้อจ้ะเด้อ บ้านสุขวัฒนาตำบลเกาขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลจ้ะ เป็นบักถั่วดินพันธุ์ลายเสือพี่น้อง พ่อใหญ่ใส่เราได้แนวมา สองกำมือนี่ละก็เลยเอามาปลูกไว้หน่อยหนึง สามเดือนครึ่งแล้วพี่น้องนี่ ก็เลยพาลูกมาลก
บ่บ่
ออกไปตากไว้เอาแนวต่อจ้ะ สวัสดีท่านผู้ชมแน่ลูก
สวัสดีครับ
ปุ่น ผู้หนึ่งอยู่ทางรถ
สวัสดีครับ
ผู้หนึ่งอยู่ทางหลัง
สวัสดีครับ
<laughs> ย่านได้บ่ได้ออกกล่อง
แขวนี่ส่งไดนี่แขวคือฮิตแต่แขวแหม
<laughs> แควขนมกินเบิด <laughs> เอาลกขึ้นบ่ ถ้าไว้ปลูกไว้ถ้าเอาแนวนี่สามเดือนครึ่งนะพี่น้องมันสิแก่เต็มที่
อืม เดี๋ยวเราจั่งล้างเทื่อเดียว
จ้ะเดี๋ยวถ้าแม่ล้างให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนก็ได้เหงาหนึ่งมันหลายปานใดนะลูก เงาเดียวพี่น้องนี่ เอาลอง ลองแกะเบิ่งเงานี่
นี่สิแกะให้เบิ่ง
ว่าพันธุ์ลายเสือมันเป็นจังไดโอ้นี่
อืม
บีบแห้งโพด
อืม
เอาเอาอีกเบิ่งจักหน่วยลูกหน่วยงามๆเบิ่ง
เฮ้ย
พี่ทางพี่พี่
ของผุนบ่
นี่นี่
ไอ้เต้นี่ยังกินบ่เบิดนี่
หน่วยใหญ่ๆนี่ เออเออกินได้ล่ะท่านว่า
พอกินน้ำ
เห็นยำหยังก็อยากยำนำได้เดี๋ยวนี้
นี่
คนอ้วนเห็นหยังก็อยากเปิด
กินน้ำ
อืม
พูดสี่หัวพูดสี่
กินเนี่ย
อืม
ใน
เดี๋ยวมันเอาสีอะไร
นี่พี่น้อง ถั่วพันธุ์ลายเสือ
มันสิเป็นลายเลย
ลายงามเนาะ
หน่วยขาวๆลายสีม่วง
จ้ะ
เอาแค่นี้ละ
หวานดีขนาด
หวานดีขนาดมันสดเนาะเอาไปต้มก็แซ่บ
แม่น
แม่สีน้ำพี่นะ
พี่น้องคอมเมนต์ถามมาว่า มีในบักถั่วดินบ่ผู้โทรมาหาก็หลายเด้อจ้ะ เดี๋ยวไปปลูกเป็นพันธุ์ คือช่วงนี้บ่มีเด้อพี่น้องเด้อ ก็ไปถามในสวนใหญ่ที่เคยเพิ่นเคยปลูกก็ว่าบ่บ่มีเพิ่นเอาไว้จงไว้แค่ปลูกจ้ะ ถ้าเอานี่ละพี่น้องต่อกันนี่ละเนาะเตเนาะ
แม่น
เดี๋ยวน้องเต้กับท่านว่าสิปลูกไว้ให้
หลัง
อีกสามเดือนพี่น้อง
ลงมาแล้ว ลงมาบ่ มากินจื้อๆ
เอา
นกขึ้นบ่ล่ะมื้อนี้ขุดไว้เด้
จัก มันแห้งดินมันแห้งแห้ง
แม่น
ก็ต้องเปิดน้ำใส่ไว้แนวนี้พี่น้อง
หืม
เกือบง่ายล้างทวน
ขอลองนำเด้อ
ขอโลกน้ำเด้อเอาโลกเบิ้ง
ขอลองนำคือกัน
โลกขึ้นบ่มันสิขาดถิ่มหน้าลูก
แม่นบ่
อันบ่เด็กหน่อยโลกนะ
ลองทำผีเด้อ ที่ล็อกได้วะ
อืม
กิน
แกะให้พี่น้องเบิ้ง
เดี๋ยวพี่น้องมึงบอกครับ
ครับครับครับ
เดี๋ยวไปไหน
นี่พี่น้อง
เอาไปซื้อนี่หา
ถั่วลิสงพันธุ์ลายเสือกล่องโฟกัสบ่ น่าปลูกอยู่จ้ะ
โอ้
กระปูกระลุ่มละสามในสี่ในก็ได้พี่น้องนี่นี่ ทำนี่ละลุ่มหนึ่งนี่
ขนาดมาน้ำไปแล้ว
อืม
ยังโลกยากอยู่
น้องก็อยากรู้เลย
<laughs> โอ้ลงบ่ขึ้น
โลกว่าขืนต้องเอาเสียมเนาะ
ว้าวนี่
แม่น
โอ้เอามาให้ท่านผู้ชมบ้างเนี่ย อุ้ยอุ้ยล้างก่อนล้างก่อน เออนั่นละ
อยากได้อีหลีว่ะ
ใครอยากได้แนวกับถาก้อนว่าสั่น ถาก้อนเด้อจ้าเด้อ เนาะท่านว่าเนาะ ถาก้อนเดี๋ยวสิปลูกไว้ให้เป็นพันธุ์ให้พี่น้องใครอยากได้พันธุ์นี่
นี่ได้ละ เพื่อได้ลงบ่ได้
มันดกดี
แม่น
ดกขึ้นเงาหนึ่งนั่น
ว่าลงบ่ได้ ฮะ
ดกหัวใหญ่พร้อม
ลงได้ บ่ ไปเอาไว้นะ
แต่ว่าตลาดเพิ่นก็จักสิเป็นจังไดพันธุ์นี่ก็บ่ฮู้คือกัน ต้มขาย
มาสิล็อก
มันสิมีอีกพันธุ์หนึ่งหัวมันสีแดงๆพี่น้อง อัน
ตัวนั้นก็งามคือกัน
ในหน่อย หน่วยหน่วยมันสิน้อยกว่านี้เนาะเตเนาะ
แม่น
พันธุ์นั้นก็สิปลูกอยู่พี่น้อง
ตอนนั้นบ่แม่นมันสิยาวๆกว่านี้บ่
ยาวจ้ะ
น้อยๆยาวๆ
ยาว
แม่ล็อกคืนแล้ว
ในเต็มดีเอา
นี่
อืม
ลกคืนเบิ้งให้อ้ายเบิ้ง
นี่เบิ่ง
อุ้ยสีใส่เบิ้งละเตะเงานี่แห้งใหญ่แห้งเอา <laughs> ปานว่าดำหน้าอารมณ์แบบนี้
มัน มันยังดม
ง่ายขึ้นในที่ละลูกง่ายขึ้นในท่านผู้ชมเบิ้งแน่
มันยัง นี่ หาเติมละ
อืม ติดลมนะทั้งพี่
ติดลม
โอ้ยใส่บ่
เอาแกงลงน้ำอีกให้ขี้ต้มมันออก
มันแค่ข้างหน้ามัน
เออ
ว้าว
<laughs> เฮ็ดดีๆเด้อ
เบิ่งดิเบิ่งตัวนี้เบิ่ง
ลกเบิ้งเอาหนึ่งสองสาม ท่านว่ามันแข็งแรงแค่ใดสมมันกินเก่งแหละ
โอ้ย
ขึ้นยกขึ้นยก
หัวสั่นเลย
ขึ้น
ล่างล่างล่างลงนี้ลูก
โอ้คือแห้งแต่
มันแข็งแรงแห้งเลย
เออว่างไว้หันละ ให้ไปลกมาอีก
แนวเพิ่นมากเล่นได้นี่ขี้ตุ่มนี่
แม่นี่ เฮ้ยล่างแล้ว
เออไปให้อ้ายฉีดออก ท่านว่าลกเองบ่บัดนี้
เออ
อุ้ยเอาลองเบิ่ง
อึ๊บ
เปิดที่ออเดอร์ไว้เลยใครสิเอาพันนี่จองไว้เลยเด้อจ้าเด้อ
โอ้ นี่
<laughs> ไปสิเอาพันนี่ขายโลละเศร้าห้าบาทแต่ว่าต้องรออีกสามเดือนสามเดือนครึ่งเนาะลูก
แม่นเฮาก็ต้องเอาไว้พันอีกคือเก่า
สามเดือนกว่าพุ่นละ จ้าเพราะว่า เพื่อสิไถ ไถตากดินไว้ก่อนจะข้าวก็จังสิปลูก
แม่น
อยู่นี่ปลูกได้เบิดปีอยู่พี่น้องแต่ว่ามันก็ต้องมีน้ำหด อาทิตย์หนึ่งหดให้สองเทื่อจ้ะนี่สิปลูก
หลักๆก็คือต้องมีน้ำนี่แหละเนาะ
จ้ะอืม เอาไปให้อ้ายไปไปให้อ้ายโอ้ยน้ำจิ้มออกแล้ว
<laughs> โอ้ย อยากอายอันท่านผู้ชมแน่
ครับโอ้เก่งเก่งเก่ง
เฮ็ดได้แล้ว
นั่นละ
เออ
ได้แล้วเพื่อน
เก่งเก่งล่างล่างลูกล่างล่างออก โอ้ยได้ย้อนเว้ยได้ย้อนเว้ย
จะไม่เข้า
ระวังลงหัน
อืมได้ให้เบิ่งโทรศัพท์อยู่
เย้
<laughs> เฮ็ดเวียกซอยให้เบิ่งโทรศัพท์อยู่บ่เพิ่นนะขอแลกเปลี่ยน
บ่ยอมเสียฟรีเลยเนาะ
บ่ยอมเสียเปรียบเลยได้เดียวนี่
แม่นี่
ครับครับลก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 เทละเงาเด้อวินเด้อนั่นคืออ้ายนั่นเห็นว่าอ้ายมันโหได้เป็นหลุมเป็นหลุมน่ะ
โอ้
นั่น
มันคือแห้งแต่วะ
อืม เออ
รถสองตนเลย
เออ เอา
ระวังไว้หันละ
เงาหนึ่งใส่สีสีในพี่น้อง
ดำหน้าบ่ฮะดำหน้า
สีไหน
เออไปดำหน้า
เพื่อความเสี่ยงหมดแมงมากินเนาะ
แม่น ลางเทื่อมันก็ถมบ่ดี
อืม จ้ะ
หาไหนมันก่อน
ลางเทื่อก็ใน มันนั่นมีแนวเจาะทางในอีก
จ้ะ
เอาไหนมึงนี่
เอาเบิ้ง เบิ้งในเบิ้งหน่วยมันมันใหญ่พี่น้องพันนี่
เบิ่งสิแกะให้เบิ่ง
แต่ว่าตลาดเพิ่นสิต้องการบ่ก็บ่ฮู้
พี่พี่พี่ เออ
ก็สิปลูกบ่หลายดอก ปลูกพอได้แนวไว้แบ่งพี่น้องเฮานี่ล่ะ
ปลูกพอได้ต้มกินนี่ล่ะ
ปลูกพอได้ต้มกินให้หนูกินวะนี่ตัวนี้สาม
นี่
แม่
เต็มดีเนาะลูกเนาะ
แม่น
ขับขับขับโอ้ลูกก็ได้ ได้ย้อนเว้ย นี่พี่น้อง
มาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตัวนี้สั้นๆนี่อันนี้ก็สามคือกันสั้น
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย สันสันก็สามเนาะ
ยินปะ
ๆแม่น
หมูนี่หมูลูกมันก็เอาไว้มันก็บ่ตรงดอกพี่น้องเพราะว่า
เห็นมาได้ได้นี่
หัวใหญ่มันแก่แล้วมันก็สีปงนอบัดนี้
ต้มกินก็บ่แซ่บคือเก่า
ถ้าเกินเวลาเนาะเตเนาะ
ตัวเนี้ย แม่น
สามเดือนครึ่งพอดีพี่น้อง
กูจะหาตะนั่น
ลกเลย
หาหาในมันก่อน
หมูที่เอาไว้แนว หมูที่ลกต้มขายนี่สามเดือนเด้อ เริ่มลกได้
มึงผุนไทยเพิ่นแน่พุ่น
โอ้ทายเพิ่นแน่เพิ่นว่าบ่ เออมา
น้ำจิ้มออกแล้วนั่นอยากอายท่านผู้ชมแน่
<laughs>
อู้แม่ตัวนี้หน่อยเป็นไง
ครับครับอู้บางทีละพี่น้องนี่ ต้นหนึ่งได้นะ
เอ้ย
อืม
เอา
กินแล้วเนาะ กินได้ล้างมือก่อนลูกล้างมือก่อน
หน่วยใหญ่
ง่ายบ่
มันหันใจแห้งเตะก็ต้องเอาให้ดอกไม้นั่น
บ่
เออหายใจแห้งแห้ง เอาลกให้มันแล้วลูกลกขึ้นมาเบิ้ง
ลกให้เบิดลกให้เบิด
เอา
มาเลี้ยงกันไว้เบิ้งเตะผีล่างทั้งที่ล่างมาเลี้ยงกันไว้เอาหุบขึ้นรถซุก
แม่ตัวนี้บ่ทันได้ล้างเด้อ
เมื่อปิดอยู่เฮือน ปิดแล้วก็ตากไว้ ถ้าแดดแห้งๆก็สามแดดพี่น้องสี่แดดก็ สั่นเบิ่งมันดังก๊อกแรกก๊อกแรกในมันนั่นล่ะ มันแห้งก็ เก็บเขามัดใส่ถุงไว้ดีๆจ้ะ บัดยามสิปลูกเฮาก็จังค่อยมาแกะเด้อจ้ะเด้อ บ่ต้องแกะไว้
โอ้ย
นั่งไหนกับมือ
หมื่น
นี่ต้องผูกคืออะไร
เฮ้ยบางทีล่ะพี่น้องไปซ่อนซ่อนแห้งได้นี่เทิงคนเทิงบักทั่วเลยแต่มันซ่อนแห้ง
โอ้ย แข็งแรงขนาด
เออ
สมกับกินข้าวหลายอยู่
เอาลูก ล้างออกล้างออกให้พี่น้องเฮาเบิ่งงามบ่บักทั่วดินท่านว่านี่ ผู้ใดอยากได้พันธุ์ก็จองไว้เด้อจ้าเด้อ บอกติล่ะลูก
โย่
จง
ตอบว่าได้
จองไว้เด้อครับเว้าบ่ได้เพิ่นว่า
เห็นไหม
นะเบิ่งนี่แม่สิเอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่เงาหนึ่งพี่น้อง
สิล้างออกดีๆก่อน
แม่ นี่
อืมครับอู้อ้าย มาวินก็เก่งคือกันเว้ย ปุ่นน่ะ
<laughs>
เอ้ย ปลูกน้อยเดียวเนาะเต๋เนาะเคยถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่งอยู่ดอกนี่
แม่น
นี่
มองแป้งกะลำนี่ เพราะว่ามันแนวมันหน่อย ที่ล่ะ เอออันสอนพี่น้อง
อืมเออ
แม่จะตีนแม่น่ะ
อืม พี่ออเดอร์ไว้เลยเด้อ
กิโล
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดบ่บ่จองไว้บ่ได้เนาะเต๋
ต้องจองว่ะ
แม่แม่ฟังก่อน
เปิดจองพี่ออเดอร์ไว้ก่อนจังสิปลูกให้
แม่ แม่ ฟังแม่ฟังก่อน
ค่ะ
ฟังผิดว่าเออ
โอ้ยถ้าเล่นขี้ต้มแล้ว
เ
แม่ฟังก่อนเถอะนะ
อเอโอโน
เตะ
<laughs>
อุ้ย เอาเอามาเอามา มาล้างให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกไว้ อยากให้มันเป็นหัวดีหัวดกปู ปุ๋ยพี่น้องอย่าใส่หลายเด้อ ใส่ กะว่ามันออกดอก
วานเลยว่า
เนาะ
แม่นกะวัน
นี่
กะว่ามันออกดอกแท่งเข็มออกมาพี่น้องมันสิเห็นอยู่ดอกดอกมัน
ออกดอก มันสิมีเข็มหน่อยๆทั้งใต้นี่ละนี่
จ้ะนี่
คล้ายๆจังมันแม่นตัวนี้บ่
เออนั่นแหละ
นี่ตัวนี้มันสิแทงออกมาอีก
บ่นี่นี่ นี่น้ำต้นมันสิมีเข็มมีดอกนี่
มึงมาเลยเป็นนี้เลย
นี่จังซี่ละนี่
มันออกมาแล้วมันก็สิเป็นหัวบัดนี้
เออมันออกมาดอกเออ
หาเปลือกเอาของไงก็มี
ก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอให้
แม่ของไงก็มี
ครับครับ สิบห้าสิบห้าสิบห้าของยี่ห้อใดก็ได้เด้อ
ไอ้แต่ของ
หาวางไว้นี่ละ
ใส่
แม่เอาไปหาเปลือกมันเด้อ
บ่ต้องใส่หลายดอกพี่น้องมันสิขึ้นใบมัน
หาเปลือกมัน มาสิลกเองตัวนี้ลกบ่ได้บ่
ถ้าขึ้นใบ งามคากหลายมันบ่เป็นหัวให้เฮาได้บาดนี้
ลก
แม่น
แม่
อ่อน
ต้นมันซ้ำนี่นี่มันสิพอดี หัวมันก็สิงาม
อ่อนซ่อนแต่ใบมันก็ บัดยามลกมันก็บ่เห็นหัวได้บาดนี้
จ้า เห็นบ่อยู่หน้าบ้านเนาะลูกเนาะ
แม่นมันสิงามโพด
ปลูกใส่แปลงผักเก่านี่บ่ผ่านเด้อพี่น้องเพราะว่ามันมีฝุ่นหลาย
มันมันมัน
อยู่นี่นี่บ่ยากใส่ฝุ่นดอกลูกนี่
ไอ้
ไถแล้วก็คือ มันมีฝุ่นจาก อันนี้
พวกหญ้าพวกหยังมันเปื่อยลงนี่นะ
แม่น
แม่ยังเหลืออีกตัวหนึ่
เข้าท่าหนาปลูกบ่
ง
เอามาเอามาเอามาให้อ้ายสีดน้ำออกลูก
ลงออกให้เบิด
ลกบ่ได้
อืม เอาน้ำมาให้แน่
น้ำน้ำอ้ายติล่ะ
อ่ะ ขอน้ำแน่
เอา
ปลูกกันง่ายๆขุดหลุมบักจกจอกจอกว่าแต่ไถไว้แล้ว
เนี่ย
สีใส เอาดูดึงขึ้นบัดนี้
อ้าวเงาสุดท้ายเบิ่งเบิ่ง ฝีมือท่านว่า เอา เอา อึบ <laughs> ความดกหลายมันก็ลกยากเอา ขึ้นบ่ลูกขึ้นบ่
พ่อก็น้ำนั่นพ่อก่อน เอา
เบิ่งแม่ซอยเบิ่ง
โอ้ขึ้นเลยเฮ้ย
อุ้ยขึ้นจนได้อู้เซ่เลยว่ะ
เฮ้ย
<laughs> เบิดเรียบร้อยบานนี่
โอ้โห
อ้าวไปล่างไปล่าง
มา
ล่างแล้วก็เอาขุนรถเมื่อตัวบานนี่
จริงไหม
ไปแกะอยู่เฮือนพุ่นละ
เดี๋ยวจังล่างสิไปลงขี้ต้มคือเอาล่ะนั่น
ถ้าแม่นขายก็ขายโลเศร้าหาพี่น้องเคยปลูกขายก็ขาย
อ้าว ไอ้เก็บด้วยเฮ้ยมันเฮียยังนี่
โลละเศร้าหาบาท ขายแบบสดเลยเด้อจ้าเด้อปิดสดสด
ขี่กระเดือน
ส่งให้ไปตากเอาเอง
อยู่ข้างหลังหมดขี่กระเดือนอยู่ข้างหลังหมด
โลละเศร้าหาบ่
แมน แต่ว่าตัวนี้ชุดนี้บ่ท่านได้ขายพี่น้อง
เว้าถึงสุดนาเนาะ
<laughs> พอถึงสุดนาต่อไป
ปลูกสุดนาตายเบิดซะล่ะ
ว้าย <laughs> ถ้าคิดว่าสิขายบ่เต้
กันคิดว่าสิเอาคักๆคิดว่าสิขายนี่ตายเบิดซ้ำซะล่ะ
ก็บ่ได้ขายหลายดอกกับแบ่งปันพี่น้องเขาไปปลูกคนละโลสองโลนี่ล่ะ
แม่แม่หาตัวนี้มัน
ครับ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  ผ่านผ่านพี่น้องอันนี้ใส่แต่ปุ๋ยใส่แต่ขี้หนูให้เด้อจ้าเด้อ
ผ่านอยู่
อยู่นี่บ่เร่งบ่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 ให้ปุ๋ยหลายเดี๋ยวมันสิบ้าใบ
เขาเอิ้นว่าบ่าใบบ่
แม่น ใบมันสิเป็นเครือลอยไปเลยนั่นคือ บ่ผ่านแล้ว อู้อันสอนมันติล่ะ ไปปลูกอยู่เฮือนนั้นบ่ผ่านเนาะ
งามขนาดจังวะ แม่น
งามโพด
หาย
ตัวนั้นเราลกออกตอนเขาสากเลยเนาะ
มันว่าเด้อ
แม่น
เฮ้ย
ก็ได้ขายบุกหน่อยๆก็ได้สิบกิโลอยู่เด้อล่ะ เป็นเงินก็สองร้อยห้าสิบถึงมันสิบ่หลายมันก็ เฮาก็ได้กินนำนี่ล่ะ
แม่น
ก็ได้เบิ่งได้แยงมันมัน ได้เก็บผลผลิตนี่มันมีความสุขเด้พี่น้อง แต่สิปลูกบักถั่วดินเอาเงิน
ไม่ไม่แบบไหนแม่
หลายๆก็ต้องดูแลเพิ่นดีๆจ้ะ
นี่เต้ที่เราให้ให้
ดูแลดีๆบ่แม่นว่าให้ปุ๋ยหลายๆคือลกหญ้าให้เพิ่นเนาะลูกเนาะ
เต้
แม่น
แค่นั้นล่ะอย่างเดียวจ้ะ ก็รดน้ำให้อาทิตย์หนึ่งจักสองเทื่อจ้ะ
ที่ลม
อืม
ติดลมไว้เถอะ แม่
เออโอ้ยนั่น
ไปเล็มหน่วยโลนมา
ไปเลี่ยมหน่วยโลนมันก็ได้ตัวน่ะ
ว้าว ว้าวกูขึ้น
อืม
นี่ ที่ที่นี่
อืม
นี่ ที่แต่หน่วยมัน
อืม สิได้ยินแต่เสียงน้ำบ่จักเนาะโอ้ท่านว่าเก่งเก่งครับ
โอเคเก่ง
โอ้มาเวียนก็เก่งคือกันครับ
เก่งก็ลืม
เออแม่ก็ลืม
แม่คือ
แม่ก็ลืม
คือว่าไทยแม่
เออแม่ก็ลืมลูกลูกก็เก่ง
แม่ว่าเป็นละคือลืมแพ้
เออ
หาเจอหรือเปล่า อ่ะ นี่ได้
ปลูกหยังก็ได้ขายอยู่โพสต์ขายในเฟซในอันนี้ละพี่น้อง พ่อค้าก็มีอยู่
แม่น
อืมพ่อค้าก็แล้วแต่ช่วงแล้วแต่โอกาส เพราะว่าเฮากำหนดราคาเองบ่ได้
แม่ มันก็ว่าแม่
คันเฮาขายเองนี่เฮาสิว่าโลละยี่สิบบาทโลละยี่สิบห้าก็ได้นะจ๊ะ
เอาเราชุบมาแล้วแม่ แม่น้ำเมื่อ
โอ้ยโลจุกบ่ต้องลงมามันเปื้อนลูก
บอกว่ามันเอามา
อืมอืม
โอ๊ยที่หลอก
เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่จ้ะพี่น้องสิได้ ห้ากิโลย่อนอยู่บ่จักนี่เนาะเตเนาะ
เบิ่งติล่ะนี่
ประมาณห้ากิโลอยู่ดอกพี่น้องปิดออกแล้ว คลิปหน้าพอกันใหม่เด้อจ้าสวัสดีจ้า
มือเฉย อ้าวแม่ไม่เห็นบ่นี่
เอาล่ะท่านผู้ชมก่อนเด็กๆลูกละ
เอาสวัสดีครับ อัน
เออ
<laughs>
<laughs>